พลตรีชายแดนกฤษณสุวรรณผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 นำคณะนายทหาร สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 7 และประชาชนในพื้นที่จำนวน 200 คน จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา โดยร่วมการพัฒนาทำความสะอาด บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หน้ากองพลทหารราบที่ 7 ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับการปลูกต้นไม้บริเวณทางขึ้นอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เย็น ซึ่งอยู่ภายในที่ตั้งของหน่วย เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างร่มเงาและสร้างอากาศบริสุทธิ์ นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียนที่โรงเรียนศรีสังวานซึ่งเป็นโรงเรียนสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกาย สติปัญญา พิการซ้ำซ้อน ในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในปัจจุบันมีเด็กนักเรียนอยู่จำนวน 200 คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการแบ่งปันความสุข ให้ขวัญกำลังใจแก่เด็กนักเรียน ในการเติบโตอย่างมีคุณภาพ